วันนี้พาเจ๊ปอยมาขอ ลูกสะใภ้
ขอสาวขอสาว เฮ้ยมาถ่ายรูปด้วยกัน มาเจอ มาแล้วคนสวย อ๋อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
มาแล้วว่า
แล้ว
ที่
กุญแจรถไหนล่ะ
เอาคนมาก่อน
ค่ะ
ว่าอย่างครับวันนี้
อ๋อมาขอ มาขอหลานสะใภ้ค่ะ
หลานงามบ่
งามค่ะ
หลานซื้อมาจากไหนดีพูดจากชื่อ
ชื่ อน้องจิ๊บน้องจิ๊บ
อืม
อ๋อ
มาปักหมุดให้กัน
ว่าที่เจ้าบ่าว วันนี้พกเงินมากี่บาทคะมาขอสาว
กระเป๋าเต็มเป๋า
เจ้าบ่าวมีเงิน150 บาทมาขอสาว เขาจะให้ไหมล่ะแก วันนี้มาทำอะไรคะคุณแม่ปอย
มาขอลูกสะใภ้ค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
คาดว่าเขาจะยกให้บ่คะ
จังหวะเด้อ
ยกให้อยู่แล้วเพราะว่าคุณแม่เพิ่นวาทะดี
ยกให้อยู่แล้ว
โอ้ทาสีผึ่งมาเหมือนจากตลับค่ะ
โอ้ยแต่รับใหญ่พุ่นล่ะคุณแม่มาแล้ว
ขอให้สมหวังนะคะคุณแม่ปอย
อืม
จ้า
นี่ขนาดไม่ใช่วันแต่งนะคะยังแต่งตัวงามขนาดนี้
อืม
วันแต่งคาดว่าจะแซงเจ้าสาวอะ
เสือบักกะแลง
เออน้าน่ะไม่เคยรู้ว่ามันมีสิทธิ์ไอตอนไปไอเลี้ยงรุ่นเห็นเพื่อนพูดกันก็เลยลองสมัครเพิ่งเคยได้ครั้งแรก ไอแพรนะก็บอกให้สมัครวันที่เอกไปรับมานั่นละ
งานนี้ใช้คนละครึ่งไม่ได้นะครับ
เอาเหรอคะคุณ
โอเค
โอเคโอเค
หนุ่มต้องคนละครึ่งกับคนนู้น
เออคนละครึ่งพี่ได้สมัครไหมคนละครึ่ง
สมัครไม่พลาด
ไม่พลาด
ฮะ
อะไรก็สมัครหมดชัยชนะชนะเอาหมด
เจ้าอยู่ไส ก็บ่ไกลเพราะว่าเที่ยวลึงแล้ว
บอโอ้ พอปีกวิเวกไปอยู่พุ่นเสีย
อ๋อ นั่นละ
มันนั่นหลังน้อยๆดอกน้อยๆนึงเพิ่นเฮ็ด
ค่ะ
อืม
เถียงนา
เพิ่นเลยเฮ็ดห้องน้ำมันตอนนั้นเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำสำรอง
ไกลบ่แม่เถียงหน้าเพิ่นนั่น
อ๋ออัน
แม่มาฮอดเตอรถแล้วบ่
นี่แหละก็มาฮอดนี่ละค่ะ
ได้
มาฮอด
10 20 นาทีเหรอครับ
<laughs> บ่โดนปานใดค่ะก็เลยว่าไปตามคุณพ่อมาว่าซั่น
ว่าหนึ่งหันก็เข้ามาอัน
เจ้าไปหน้าหรอ
แม่น
ที่มาขอดวงใจเพิ่นจะให้อยู่แต่แม่ผู้เดียวมันก็บ่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวสิ
ไม่มีผัวไม่ได้อยู่ผู้เดียว
มันจะเต็มแล้ว
มีทางคนไหนใส่เลย
เรา
เป็นใจดี
หัวเจะของบ่เป็นกาวคือเพิ่น
แม่ติ
โอเค
ไม่ต้องไปทำรถพี่กิ๊ดเลย ยังไม่ได้เลี้ยงอัน พ่อเฒ่าดอก พ่อแม่เพิ่นนี้ซั่นเนี่ย
ที่ อันน้องสาวอยู่ขอนแก่นนี่ล่ะจ้าค่ะน้องสาวทางนี้เลยล่ะค่ะ
อืม บ่น้องสาวอีหลีเลยติ
ค่ะแม่นจ้า
อืม
หนาขึ้นกันบ่เหรอ
เอาห้าแม่นแบบ
กับแม่ก็แม่ปลาน้อยก็น่ะน้อยแต่ว่าเล่าหนาคือจังเล่าได้
เล่าอยู่ห้าแม่นเป็นแบบพี่น้อง ทำงานราชการบ่จ้ะเนี่ย
เล่าอยู่พี่เลย
ค่ะอยู่ขอนแก่นเลยค่ะอยู่หมู่บ้านเมืองประชาเนี่ยค่ะ
โอ้
ค่ะ
เมืองประชา
ก็เลยชวนมาเป็นหมู่
เพราะว่าหน้าเราก็ยังไปน้ำงาน
ตอนนี้มีสาย
ไม่ใช่หรอกแต่บน
จะแจ้งจิ๊บหรอกว่าทางแม่มีจักคน จังซี้นะค่ะก็สิบ่บอกหลายหรอกเพราะมันโควิดเนาะเกรงใจเขาเจ้าเด้อ
จ้าแม่น หามันมีหยังมามันสิยากเฮา
บอกแต่ที่สนิทกัน ค่ะบอกแต่ที่สนิทกันจริงๆที่ว่าสนิทกันแล้วเราก็เคยช่วยเขาจังซี้นะเขาก็สิบอกเขาจังซี้
สิได้รับผิดชอบ จ้า
อุ๊ยคันบอกหลายๆแม่โพดแม่
ญาติหลายอยู่บ่จ้า
ขนาดบวชเอกบวชเงียบๆเราบอกไผเอาง่ายๆนะ เขายังต่อว่าเป็นหยังคือบ่บวช บวชวัดป่านี่เอาลูกเข้าโบสถ์แล้วก็เอาข้าวหม้อแกงหม้อไปวัดเลยนะแม่ไม่ได้มีโต๊ะจงโต๊ะจีนอะไร
เป็นบุญเพิ่นก็อยากทำนำเนาะจ้า
ค่ะ แม่ เขาก็ยัง สงสัยลูกอยากให้พ่อแม่ ตื่นเต้นเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
เออ
เซอร์ไพรส์
เสื้อผ้าแบบนี้ถ้าพอนั่นน่ะช็อกเด้อ
เซอร์ไพรส์เลย
ตอนที่มันอยู่นี่แหละซุ่มเชื่อไว้นั่นน่ะ
ไปที่ไหน
เดี๋ยวรู้กินจะได้ไปเมียนที่
เดี๋ยวอยู่เทิงเราจะฮู้จักข่อยว่ามันคักก็หยังเดี๋ยวนี้ โม่ซื้อไฟผู้ใดอีกไป มันก็ของเราสิ คิดหนู มาหลาย บัดนั้นห้าไป มือนั่น
มันก็นั่งอยู่
เอา
ก็นั่งเด้อ
เฮากัน ต้องมันอย่างเดียวคือนั่นล่ะคือ
ให้นั่งก็กับกันอยู่เนี่ย
คือกัน
ลูกเขาอยู่ขอเขามาก่อนมั้งแม่นบ่
ลูกค่ะลูกค่ะลูก
เออลูก
ลูก
โอ้ยนางสูงให้เนาะ
ว่าให้นั่ง
อ่ะแล้วก็
เออ
ให้กุ้งหลบไหม
คนเลยเก้าอี้ก็มีแล้ว
เด็กครับ เด็กขับไปกราบขอขมาพ่อแม่ก่อน
ทำน้ำกันกับบ่เป็นหยัง ที่ก่อน
เด็กมากราบขอขมาพ่อกับแม่
เข้าไป
อาทิตย์เข้าไปเหมือนกันบัดนี้
ไปอยู่กูแล้วตัว อันบ้านนอกบ่รู้จักเลยจ้ะจังซี่
ค่ะ
บ้านนอกมีแต่มานั่งโสกันเลย
ค่ะลูกค่ะ ค่ะ จับแล้วก็วางลง อัน ก็ขอกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อดีเนาะแม่เนาะ กับลูกชายเนี่ยก็ฮักน้องจิ๊บ ฮักกันแกงแกนกัน
เว้านำกันจักเที่ย
เบิ่งกันมาหลายปีแล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีก็สิมาขอจิ๊บ คุณแม่คุณพ่อสิว่าแนวใดเนาะ
บ่ได้เป็นผู้ ว่าตัดสินใจแล้ว
อยู่กับลูก แล้วแต่น้องกิฟคือเก่า
โอ้ค่ะ ก็เลยว่าก็อยากให้พ่อแม่เมตตาลูกเอกเนาะผู้กำพร้ากำเผาเมีย เลยว่ายกให้คุณแม่คุณพ่อ
อันนี้ก็สิบ่เป็นทอมดอกติ
ก็เลยว่ามาขอค่ะแต่จะมาขอน้องจิ๊บไปเป็นลูกอีกผู้นึง ให้พ่อให้แม่เมตตาเอกเด้อ ส่วนว่าค่าสินสอดทองหมั้นหยังลูกเขาก็ตกลงกันแล้วก็เอาตามที่ลูกเขาตกลงเนาะพ่อกับแม่เนาะ
จ้ะบ่ แม่ก็บ่รู้แหละถ้าได้รู้เพิ่นทันได้เว้าให้ฟังเด้
ค่ะ แล้ว ก็ถามลูกเนาะเพราะว่าก็
อะไรเนาะ แจ้งมาแล้วแต่น้องกิฟก็ว่าซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เว้าให้ฟัง
ค่ะ
ก็อายุหลายแล้วล่ะก็เลยบอกว่าเหี่ยงกัน
ค่ะ
การตัดสินใจของเขาเองว่า
ค่ะ ค่ะ
พวก
ไงแล้ว
เอาไหนเอาได้ก็เอาแล้ว
แต่ว่าสิเลี้ยงน้องกิฟได้บ่
ก็สิเต็มที่แหละค่ะก็เต็มความสามารถของเอกล่ะก็คิดว่าลูกเจ้าของก็เบิ่งแยงครอบครัว ดีอยู่น่ะนะค่ะบ่ถึงกับว่าร่ำรวยมหาศาลนะแม่เนาะแต่ก็สิดูแลน้องจิ๊บอย่างดีโดยเฉพาะแม่นี่ก็ฮักน้องจิ๊บหลาย ฮักคือลูกคือเต้าเนี่ยนะแม่เพราะว่าก็เห็นน้องจิ๊บมานานแล้ว ค่ะก็ให้แม่กับพ่อวางใจว่าถ้าน้องจิ๊บเข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้น้องจิ๊บก็อบอุ่นแม่ก็ฮักกับแพงน้องจิ๊บนะคะ
เก็บมานั่ง แต่
ก็คอย
บ่หาแกงใด น้องกิฟ
คอย
ฮักบักคักพุ่นล่ะ
ค่ะ
ห่วงลูกค่ะห่วง
ก็บอกนั่นแหละก็ต้องห่วง
บ่ใครเว้าหยังดอก
ก็ต้องห่วงว่ามาจิ๊บกัน
เดี๋ยวตก
สิว่าจังซั่นจังซี่เด้อค่ะ
เดี๋ยว กิ๊บเอาทำพิธี
อันฮับน้องจิ๊บ
แม่แล้วหนู
ค่ะฮับน้อง บัดนี้อันมือสิแต่งสิหยังคุณแม่ไปเบิ่งแล้วบ่ว่า เป็นจังได
บ่แล้ว
บัดนี้จิ๊บ
หลวงเอาล่ะล่ะบ่ยากดอก
ค่าสินสอดเท่าใดเราก็ลูกท่านรู้เว้า
อันเขาอันลูกเขาตกลงกันแล้ววันนั้นอยากฮู้ถามแม่เด้อ
เว้าแม่เอกเว้าให้แม่ป้าฟังพุ่นแม่ป้าเด้
ค่ะ
น้ำ
โอ้ย
อันนั้นใหญ่อัน
ตามที่ลูกคุยกัน
ใหญ่ปอ
ค่ะ
ผู้น่ะ
ตามที่ลูกคุยกันก็ว่า300,000ทอง3 บาทแม
บ่รู้จักอีหยังแล้วพากันไปวัดเลย
่ ค่ะ
เด้หรือวัด
เลย
มื้อเช้าแม่ว่าว่าแต่อย่าเป็นหนี้อย่าแต่อย่าเป็นหนี้มาเด้อบ่ไปรับนำเด้
สาวเดียวว่า จะเอา 4-5 แสนก็มี
อันกะลิตนกิจกะลิตนนั่นลูกเอกแม่
หาได้เท่าใดก็เท่านั้นล่ะ
มีหลายสิให้หลายปานนั้นล่ะ อันในนามของแม่ที่มาแทนคุณพ่อเนาะคุณพ่อก็บ่ค่อยแข็งแรง ก็ขอขอบคุณพ่อกับแม่นะที่ว่าเมตตายกจีบให้กับเอละมือที่แต่งที่หยังก็ ปรึกษากันตามที่ว่าเนี่ยเห็นจีบว่าเมื่อใดแล้วก็ลูกเทศลูกเป่าให้แม่ฟังนะ
ถ้าสะดวกก็27หรือว่า11
27พฤศจิ กับ11มกราค่ะเอ้ยไม่ใช่11ธันวาค่ะแม่
มันค่อยจะว่า
ทีนี้ว่าแม่จะ
เจ๊ครับ
แม่ก็ลองไปเบิ่งเด้อ
จ้า
ลองถามดูตามที่ ถ้าหากว่า11ธันวา
ตามดวงนะทิศทางก็ได้ค่ะเพราะว่าผู้นี้ มาได้ว่ามาได้ว่าฉันอยู่อุบลเนี่ย
คนอยู่ในอุบล
เพิ่นอยู่ในอุบลเลย
ที่ทั้งไหนเป็นนางลาง
ที่ห่าง ที่แล้วแล้ว
คนบ่ให้นางสูงหลายเอาแม่นั่งรถแม่
บ่เป็นหยังค่ะได้แล้ว
ขาแม่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังได้อยู่อุบล อยู่ในเมืองค่ะแม่อยู่อำเภอเมือง ค่ะ
มาจังขอนแก่นได้บ่เดือนหลังเดือนน้ำเพิ่นเล่าที่
เบิ่งเพิ่นตัว
คือว่าคันถ้า11ธันวาถ้า11ธันวามันก็สะดวกเพราะมันยึดติดกัน3มื้อเพราะว่าลูกเขาเฮ็ดงานทั้งสอง ถ้า11ธันวาแม่ก็มีเวลาเตรียมตัว นี่นะ ค่ะ วันที่27พฤศจิกายก็แล้วแต่คุณแม่สะดวกแต่ว่ามันจะจ่อบอนั่นนะ ค่ะมันจะจ่อบอเพราะนี่มันก็ตุลาแล้วมันบ่ล่ะ ก็เลยว่า
จอมันก็ว่าเป็นหยังหรอกจ้าว่าทางมันขึ้นกับลูกเพิ่น จ้าทางพ่อแม่นี่คือเพิ่นบ่ได้มีหยัง
เออน่ะเอาตัวนี้เฮาไป แต่ก้อนอยู่ไกลบ่ได้มาตัด
ไปทายให้อ้วนนะมีปัญหา ทายให้อ้วนแล้วมีปัญหา
เป็นยังไงที่ได้ลูกไผ่แล้ว
ดีใจหลาย
ลูกไผ่หลาย
ดีใจหลาย
ผู้นี้เป็นแฟน
อันเพิ่นเป็นหมู่กันค่ะ
เราก็อยู่กันแค่นี้กัน
ค่ะแม่
มาถามแม่มาคนเดียว
ค่ะแม่
ตอนนี้เอาไป
ขับรถมาเองผู้เดียวบ่จ้า
มากับเอกค่ะ
เพราะว่า
เอกเป็นผู้ขับ
ไปบ้านอยู่นี่อยู่
อันใดคะ
ใต้ไปบ้านอยู่
อุ้ยเขาก็ไป
ทีมงานอยู่ในเมืองดี
ตอนนี้
ก็ปาก
กันไม่อยู่ไกลแท้
บ่ปากได้ว่ามา
นี่
ตะกี้เพิ่นเฮ็ดอยู่วิริยะนำกันก็เลยพ้อกันค่ะคุณแม่ บัดนี้คิดว่ามาเปลี่ยนมาอยู่อันธนาคารเพื่อการเกษตรเนาะ
เดี๋ยวนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่วิริยะบ่
ค่ะ ลูกชายก็ยังอยู่วิริยะอยู่ค่ะ
ที่มูดีเรายากนะมู
อันอยู่โดนๆนี่แท้ล้อนมอุบลจัง ตาย
อันนี้กับลูกไผ่ศรีสะเกษ
บ่
เขตเด่นนิพนธ์กันทรลม
โอ้ค่ะ
แม่สิมาเลยน้ำแม่แม่บ้าน
โอ้มา ยาพิมคือบ่บอกว่าจังไดเช้าอยู่นำกันคือบ่ว่าแม่ป้า
บ่แล้วให้น้องเก็บกับว่าได้
ก็เห็นไป
มาสิมาเล่นซื่อๆเนาะ
เห็นไปบางมันเบาน้ำหลวงพ่อโดนอยู่นะ
โอ้
ที่แท้มาล่อผู้30สิ
ลูกชายเพิ่นก็ว่างเว้นหลายปีเติบอยู่ได้ตั้งแต่ลูกอายุอนุบาล ค่ะจนลูกอยู่ม.1ค่ะ
อายุไปไหน เรียนเนี่ยไม่เป่าอ่อน
มาสบายมาเรียนเนาะก็ว่ามาเรียน
ถ้าคอยอะไรไปทั้งทาตัวพอลูก
แม่กับป้าไปเรียนหาพ่ออะไรอยู่หน้ากับว่า
หน้าบ้าน ที่เราแม่สิแต่งงาน
ข้าสิโดนข้าสิโดนกว่านี้มันก็อายุสิหลายขึ้นหลายขึ้นนะแต่ก็คือภาษาอังกฤษก็ดีเนาะแม่เนาะ
หอดแก่ไป
พอลูกเขาก็หลายขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ในกี่แต่งงาน20 ปีก็ได้ของสาว
หนูตะกี้บ่เป็นเลยก็เลยเป็นสอบขวา
พ่อเขามันก็ไปตามวัยอะไร
ขนาดท่าน
ผักบัวเป็นตะแซ่บ ผักต้ม สมัยก่อนมากินกับป่นปลาทูเนาะ
คนปลาทู
ป่นปลาทูแจ่วบองอะไรเนาะ
โอ้ยทางนั้นมีแต่ต้นมะพร้าว
จ้าแล้ว
มีแต่ต้นมะพร้าวเฮ็ดน้ำตาลมะพร้าว
ตามที่
น้ำตาลตะโนด
ไม่เห็นเตียง
ถ้าน้ำตาลตะโนดต้อง
อุดงอุดงกลม มาพี่ปาน
ครับ
พี่ปานว่าข้าวเหนียวแน่เลย
เต้นไม่กินเนาะ
นั่นเลยก่อนเลยก็มี
ขอบคุณค่ะ
ได้หลายจานเอา
พี่ปานต้องกินข้าวเหนียวแน่เลยใช่ไหมคุณหลายๆค่ะทำกับข้าวแซ่บพี่ปาน
บ่แซ่บก็แซ่บเนาะ
โอ้แซ่บค่ะส้มตำสองจานคุณนะ
แซ่บเบิดตัวเนี้ยขนาดน้ำขวดกันยังแซ่บ แสดงว่าไปซื้อมาด้วยเนี่ย
ขนาดซื้อเองมันไม่ได้
เออขนาดซื้อกันยังแซ่บเลย
ไฟกัดงากับสมาหนา
เอาไปใส่
เนาะ
ครับ
ถ้าตามที่ดูที่มัน
พูดแล้วแล้วได้หอดูไปได้แล้ว
หายไป ยังไม่คิดฮอดกันเนาะ
ตามคลิปนี้น้ำกันสิไป
จ้าจ้าจ้า ขอให้แข็งแรงทุกคนทุกคนนะคะ ขอให้ปลอดภัยจากโควิดค่ะ
เป็นพี่น้องกันเราสิไม่เกี่ยวข้าวซอยดอกว่าซั่นแล้วว่า
เร็วๆนี่ล่ะ
เออจะไม่เกี่ยวข้าวซอยเลย
แต่แม่ดองยังนี่ก็มาเกี่ยว
เออ
ไปอยู่ดอกสมือมิตร
ครับ
มันเป็นเกี่ยวเขาได้มาหากินเขาอยู่เถียงหน้าซอย
แม่จ้า จังหอม
ครับ